สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มาสู่กับไลฟ์เก็ตริดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครประจำสัปดาห์นะครับผมก็อีเวนต์นี้มีชื่อว่าจีนี่นะครับผมจริงๆถ้าผมจะเรียกอีกแบบนึงคือมึงเรียกอีโวบิสกิตยังง่ายกว่าอีกนะครับผมก็ทำไมถึงผมเรียกว่าเป็นอีโวบิสกิตเดี๋ยวผมจะพาไปดู skill กันเลยนะผมคือบอกไว้ว่า skill แม่งเหมือนอย่างกับแกะคือเหมือนอย่างกับแกะแบบเหมือนกันมากๆเลยนะครับผมโอเคก็ skill ของ อีโวจีนี่นะครับผมความสามารถพิเศษคือเมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยลูกเต๋าโอกาส 60% ชาร์จพลังงานเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันโอกาส 65% วิ่งไปยังข้างหน้า 6 ช่อง แล้วใน turn ของฉันเมื่อตก landmark ตัวเอง 50% รับการยืนชาร์จแล้วก็ตกพื้นที่ของฉัน 50% สามารถชาร์จโล่สูงสุดได้ 2 ขั้นด้วยกันนะครับผมคือตอนแรก GM แม่งเสือกเขียนว่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยลูกเต๋าโอกาส 50% ชาร์จโล่GM ไม่เขียนอย่างนี้จริงๆ ทำไมถึงผมคิดว่าทำไม GM เขียนอย่างนั้นคือแบบใครที่เคยแบบไปเปิดมาแล้วคือใครไม่ได้สังเกตอ่านนะ จะรู้เรื่องอะ เพราะว่าเหมือน GM จะเขียนอย่างนั้นจริงๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือ GM มันจะแก้เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนอีก skill นึงคือเมื่อผ่านจุดสตาร์ท 80% สร้าง landmark เพิ่มแล้วก็รับเงินเดือน5เท่าเป็น 2 ก็มีโอกาสแค่ 2 ครั้ง ก็บอกว่าเหมือนบิสกิตอะ skill แม่งเหมือนบิสกิตที่จริงมึงเขียนว่า Evo Biscuit เลยว่าก็ได้จบ จริงทำเป็นแบบการ์ดบิสกิตแล้วมึงย้อมสีมึงก็ย้อมไปเลยเพราะว่า skill แม่งเหมือนอย่างกับแกะ จะทำให้มันยุ่งยากทำไมนะครับผมโอเค ก็ อีเวนต์เนี้ย ใครที่จะทำ ก็แนะนำว่า คิดไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมว่ายังมีการ์ดตัวละครบางใบถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเค อันนี้คือผมกะว่าจะให้แบบว่าวิธีการหาแม่งรู้สึกว่าให้สะสมนี่ครับผมคือคุณต้องสุ่มอ่ะ อัตรา rate drop แม่งถือว่าเหี้ยอยู่เหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดคุณจะหาอีเวนต์นี้ คุณดูเปอร์เซ็นต์ rate drop ก่อนเลยนะครับผมก็คือ Evo จีนี่ แม่ง 0.001% โพโพเพื่อนวิญญาณ 0.005% เงาของจีนี่แม่ง 2.69% อ่ะเหี้ยแล้วมันคือแบบอะไรวะทำไมมันน้อยอย่างนี้คือทำไมมันน้อยเกินนะครับผมโคมไฟหัวร้อน 37.29% โคมไฟปกติแม่ง 60% คือเปอร์เซ็นต์แม่งแบบเหี้ยอะไรวะทำไมเปอร์เซ็นต์แม่งคือแบบมึงคักค้ากันหน่อยก็ได้คือ54 55% เลยก็ได้ไอเนี้ยแม่งดู 60% อ่ะ คือมึงกะว่าจะให้กูได้แต่โคมไฟอย่างเดียวเลยใช่ป่ะกูถามหน่อย คือแบบไอ้ห่า คือแบบ กุ้มเลยเว้ยแล้วคือแบบกุ้มคือแบบกุ้มเหี้ยเลยว่าได้นะครับผมโอเคต่อไปเป็นวิธีการที่จะได้น้องอีโวจีนี่นะครับผมก็ให้สะสมโคมไฟหัวเราะเงาของจีนี่อย่างละ2ใบด้วยกันเพื่อแลกเป็นโพโพเพื่อนวิญญาณสะสม4ใบเพื่อแลกเป็นควีนสกาลิตกับไอซ์เลอบังสะสม5ใบเป็นบิสกิตกับหนูเอื้อยสะสม6ใบเพื่อแลกเป็นอีโวจีนี่แล้วก็เมื่อทำการล็อกอินสำเร็จคุณจะได้รับโพโพเพื่อนวิญญาณนะครับผมก็อย่าลืมไปล็อกอินกันด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมเมื่อตราบใดที่เป็นเจ้าของทั้งจีนี่กับบิสกิตสะสมรับไปเลย 1,000 เพชรนะครับผม ก็ คือดูทรงแล้วนะ เชี่ย <laughs> เป็นอีเวนท์ที่ถือว่าคือแม่งปวดกับบานก็ปวดจริงๆอะนะครับผมอีเวนต์เนี้ย มันยังไงอะคือ มันเหมือนกับเป็นการ rerun เอาการ์ดกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะ นะครับผมก็ใครที่แบบว่า สนใจที่จะทำอีเวนต์นี้ก็ผมว่าคุณลองกลับไปคิดดูก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าถามว่าการ์ดประจำเดือนถือว่าเยอะไหมก็มีตั้งแต่ไอซ์เลอบังอ่ะก็เป็นการ์ดรองนะ ควีนสกาเลตก็เป็นตอนแรกเป็นการ์ดหลักแต่ตอนนี้คือกลายเป็นการ์ดรองทั้งนั้นเพราะว่าอะไรให้เดาคือ skill ของควีนสกาเลตมันน่ากลัวกว่านี้อีกนะ จริงๆมันน่ากลัวกว่านี้ในเซิร์ฟตะกอหลีหนูเอื้อยก็คือวียองลังบิสกิตก็เหมือนแบบ บิสกิตก็บิสกิตอะไร <laughs> เป็นการ์ดประจำเดือนส่วนจีนี่ก็เป็นแบบเป็นการย้อมของการ์ดประจำเดือนเหมือนกันนะครับผมแค่เปลี่ยนตัวละครส่วนอีเวนต์พิเศษก็สะสมนี่ครับผมตัวจากการล็อกอินก็ถ้าเกิดใครที่ ยังไม่ได้ก็รออ่ะมันสูงสุดอ่ะมันถึงวันที่5ด้วยไงนะครับผม ไอตัวเนี้ยแล้วก็ใครที่แบบว่า อยากได้จี้ดีๆนะจริงๆคือผมรู้สึกผมมีหมดแล้วอะ <laughs> คือมีหมดแล้วแต่ว่าถ้าผมอยากได้จริงๆผมอยากจะได้เป็นโดนพิทาวิตอรี่อะเอาเป็นอีจี้เหนือผมจะทำออฟได้ไงทำ option สวยๆเลยว่าได้นะครับผมโอเคสรุปนะครับผมก็โดยส่วนตัวแล้วอีเวนต์เนี้ยมันเหมือนแบบว่า ถ้าเป็นผมผมว่าจะไม่ทำนะ มันเสี่ยงเกินไปที่จะโดนไปแบบถือว่าโดนหนักสาหัสสากาจอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาต ปิดคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปด้วยฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย